เกิดขึ้นแล้ว
การก่อสร้างสนามกีฬาจากเยอรมันมูลค่า 70 ล้านเหรียญสหรัฐที่สามารถจุผู้ชมได้ถึง 40,000 คน ในขณะที่สนามกีฬาอื่นๆอีก 10 แห่งจะเริ่มการก่อสร้างเร็วๆนี้ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งเวียดนามยอมรับว่าแม้สนามกีฬาต่างๆจะไม่สวยงามเท่าของมาเลเซีย แต่จะเป็นสนามที่ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน ที่พยายาม
เลย
มองกับป๊าเร็วป๊าจะ
เฉยๆง่ายๆ คนมันจะตาย
ตาต่อตาเรามาเจอกัน
คุยกับป๊าเดี๋ยวไปสแกนเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์
แล้วจบแล้ว
แหมวันนี้นะเห็นขาเห็นตีนหมดเลยนะน่ารักจริงๆเลยฮะ
ทิ้งไปเลยเฉยๆง่ายๆ คนมันจะตายก็ช่างมัน ไม่ละไม่ ละ ไม่ละ แล้วอย่าเลย อุ๊ เอาทิ้งไปเลยเฉยๆง่ายๆ
อาร์ตหันหน้าดูกล้องหน่อยลูกอาร์ตเห็นนะ
อย่าทำให้มันยากไป แล้วก็แล้วกันไป แต่บางทีอ่อนเพลียไม่สำคัญ มีกันวันแต่ปันมาเต็มที่ นักกีฬาไม่หลุดไม่เอา
หรือเปล่า
โอ้ หนาวเลย
ถุงเท้ามีอะไรเป็นรูปอะไรอ๋อ
กระต่าย
โอ้ โอ้ มันทำน้องแรงอะร้องไห้เลยกล่อมใหม่แล้ว
หนูไม่สุกเลยตัวเล็ก
อยู่ไม่สุข
ดิน
โอ้ย
And taking the initiative to make sure that we're all safe.
ถ้าร้อนก็เหลือแดกไง
We have consular offices, and of course there are a number of locations where you have people here in Thailand and in Bangkok.
And you yourself, do you have more personal security?
We have some.
Have you cut your infrastructure
No, going about
ขอดู
the river now, just being more
น้องขี่เรือหวาน
มันสั่น
Sad to say that there
อาร์ตดูอะไรอาร์ต อาร์ตดูนี่ อะไรแดงๆอาร์ตอ๋อไม่ดูแล้วไม่ดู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 ถ่ายเลยไม่ต้องดู ไม่ชอบดู เมื่อกี้เราตัดเล็บให้มันนะ เล็บมันคมยาวมากเลย โอ้ เสียงป๊าจะถ่ายท่า
ไม่แพ้มันดูตอนเวลามันดื้อตอนเราโตมันดื้อไง
ท่าขี้โกงเป็นไงท่านี้ ท่า โอ้ยร้องไปอาปากกว้างเลยได้ยินเสียงด้วยร้องไป ร้องไปเลย เดี๋ยวแม่จะหยอดยาปึ๊กลงคอไปเลย ตาขม
ชอบท่า
ทำหน้าทำตาแปลก
ตดเลย
ๆโอ้ยบ้าตาย โอ้ย นี่คนนี้ต้องมาโตข้างนอกอีก โอ้โห ตดไหมตดดี
เสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายปริญญาอุดมทรัพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นำคณะชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนราธิวาส ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสงวนบุญปิยทัศน์รองอธิบดีกรมอาชีวศึกษานำคณะกรรมการอาชีวศึกษาภาคใต้และหัวหน้าสถานศึกษาสังกัดกรมอาชีวศึกษากลุ่มภาคใต้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
น่ารักจริงๆดูหน้าน้องจนหลับเลย
เพื่อแสดงความชอบธรรมในการใช้กำลังจากอัฟกานิสถานอย่างชัดเจนยิ่งกว่านี้ครับ
ความชื่น
เหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนนะครับ มีแง่มุมใหม่ๆมีพัฒนาการใหม่ๆ
กินที่ออนอยู่
ให้เราได้วิเคราะห์ได้พูดถึงอยู่ต่อเนื่องกันไปอีก เข้าใจว่าคงจะหลายสัปดาห์นะครับ ติดตามจับกระแสโลกได้ ทุกคืนวันพุธอย่างนี้นะครับเรายังคงเกาะกระแส
ขาวให้หนู
วิเคราะห์สถานการณ์อยู่ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเกียรติชัยพงษ์พานิชที่ร่วมให้ทัศนะในรายการจับกระแสโลกนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือจับกระแสโลกประจำวันพุธนี้ผมรัฐภูมิเกียงไกรลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
หา
เอาอ่ะ เอาไม่เอาเหรอ อาต้องกินแล้วเหรอ
แหมน้องออมเขารักน้องนะน่ารักจังเลยนะ
หอมแก้มน้องหน่อยเอาหอมหัวเหน่งน้อง
ทุกวันนี้ การลักลอบเดินทางไปทำงานในสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย
ป้าจะได้ถ่ายให้
น้องน้องนี่แน่น้องทำอย่างนี้เลยอ่ะ
จึงไม่เป็นความผิดปกติอย่างนี้ ไม่ได้อยู่กันอย่างสะดวกสบายเหมือนแต่ก่อนเพราะหางานทำยาก และต้องใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อนไม่ได้เป็นอิสระเสรี จากข้อมูลของสถานกงสุลไทยนครลอสแอนเจลิส มีคนไทยถูกจับได้และถูกส่งกลับประเทศประมาณปีละ 100 คน
ใครเหน่งกว่ากันว่าฮะ
และผู้ที่มาอยู่อย่างผิดกฎหมายก็มีชีวิตอย่างยากลำบาก
น้องจมูกใครใหญ่กว่ากัน จมูกใครโด่งกว่ากัน
มันก็ แต่ถูกให้มาคิดว่าได้ก็ ผมได้โอกาสทำงานถึงแม้จะได้
จมูกอาโด่งกว่า
เนาะ
อยู่สบายคงจะไม่อดตายใช่ไหม
ก็เท่าๆกันแหละเนาะ
พอๆกันเลยเหรอ
อยู่ที่นี่มันจะอดตายได้ครับ
แต่ออมโด่งกว่าแล้วน้องอาร์ตโด่งหน่อย
ไม่ใช่เพียงคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาที่คาดว่าเป็นเหยื่อนับแสนคน
ออมโด่งข้างในอาโด่งข้างนอก ออมโด่งใน
มีที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งค้ามนุษย์ข้ามชาติ
มาลืมตาหน่อยจะได้ถ่ายรูปไง
ที่นำไปค้าประเวณีและขายแรงงาน เรื่องราวของคนเหล่านี้จะรายงานต่อเนื่องในตอนต่อๆไป
ถึง4 ออนยังแม่ตั้งนานเนี่ย
ฮะ
ถึง4 ออนแล้วมั้ง
อืม
พลตำรวจโทณัฐรงค์ เข็มดีครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่บัญชาคดี
ที่ เหลือกขึ้นมาดูนะโห
อยากจะ
คดี
แก้ม
ลืม
ฟอกเงิน 7,000 ล้านบาทกล่าว
เป็นพวงเลยนะ
อยากจะลืมตานี่ลืมไม่ใช่โอ้ยยิ้มด้วย
ว่า จะรวบรวมหลักฐานสรุปสำนวนงวดแรกได้ในกลางสัปดาห์นี้
แก้มเป็นพวงเลย
ยิ้มด้วยแม่
เนาะ
หมายจับและมอบตัวแล้ว
แก้มเป็นพวงใช่ไหม
จึงมีการชักชวนในเรื่องการค้าน้ำมัน
แม่ถึง 4 ออนแล้ว
และโกงภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนที่มาของเงินข้อมูลยังไม่ชัดเจน
มันยังไหลอยู่ป่ะ
ไม่ไหลแล้ว
บิดามารดาของเด็กหญิงวิภาลาน้อยเวียงอายุ1
เห็นลูกเดชแล้ว
ขวบ 4 เดือนซึ่งช็อกหมดสตินานถึง50 วันเลยเสียชีวิตซึ่งเชื่อว่าสาเห เขตตำรวจสายลาดกระบังและไปรับการฉีดยาจากแพทย์ย่านสะพานใหม่
ไม่ทันมันไหลอยู่ตลอดเลย
ขณะนี้ได้แจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ
นั่นก็พอดี
และขอชันสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการตาย ซึ่งผู้ช่วยแพทย์ใหญ่ประจำโรงพยาบาลตำรวจระบุว่าการที่เด็กสลบถึง
โอ้แย่เลย
50 วันอาจทำให้ยากที่จะหาร่องรอยของ
เนี่ยลูกก็แค่ขวบกว่าๆนะ
ให้ลืมตาหน่อย
ยาเสพติดในครั้งแรกได้
ตายเสียใจตายเลยนะตายเยอะมากเป้เป้ไปปาก
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุที่ประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เห็นว่าหากจีนร่วมในองค์การการค้าโลก
โอ้
จะส่งผลดีต่อไทยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณการส่งสินค้าออก โดยเฉพาะสินค้าเกษตรได้มากขึ้น เนื่องจากมีการปรับลดอัตราภาษีลง นายเทพพงศ์ศิริวิทย์เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกล่าวว่า สมอประกาศใช้ตรา
มาเถอะงี้จะโดน
เดี๋ยว
พี่เต้ยไม่ได้ถ่ายเล
ค่อย
ยนี่นะ
อ่ะชูหน้าให้ป๊าดูหน่อย อย่าเอาหัวไปโขกกับถัง <laughs> กับกระมังเลย นะ อย่าหัวไปโขกกับกระมังนะ นะ อยู่กระมัง
ค่อยมีเนื้อขึ้นมาหนังมาหน่อย
ฮะ
ค่อยมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อย
อ้วนนะเนี่ยมันขึ้นเขียวแล้วเนี่ยเป็นจ้ำเนี่ยดูแขนเนี่ยเป็นนักกล้ามเลย <laughs> เนี่ยเป็นมัดๆเลยแหละ
ขอดูหน้าหน่อย
โตนี่เขียวปึกเลย เงยหน้าหน่อย
ขอดูหน้าพระเอกหน่อย
<laughs> นั่งยองๆซะด้วย
ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัด
นั่งท่าแบบกบซะด้วย
หงายหงายหน่อยหงายหน่อยหงายป๋องแปงหน่อย
ป้าถ่ายอะไรหรือว่างานไม่ได้นั่งท่ากบอยู่
อ๋อนะครับกบอยู่อ่ะ
นั่งท่ากบอยู่ พอละ
พอแล้วไป
ไม่ต้องนานมากเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้วบอกแล้ววันนี้น้องอาร์ตไม่ร้องหรอก ลงแล้วเหรอลูกลง เสร็จพอดีเลยห่อผ้าห่อผ้าห่อผ้า ถ้าหงายแล้วมันจะร้องถ้าคว่ำมันจะไม่ร้องหรอก วันนี้ไม่ค่อยร้องเยอะเท่าไหร่นะ เมื่อวานนี้จะร้องคืนตอนเพิ่งตื่นเถอะโอ้ยมันร้องน่าดูเลย เพิ่งตื่นนอนเมื่อวาน รอรับบึกเลยนะโอ้ย มือ
ผ้าออกดูตัวหน่อยแค่ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนแล้ว
อ้วนเป็นหมูเลย
พอแล้วพอแล้วลูก
กล้องถ่ายรูปนะ ไม่มีรูปเลย
แม่หันนั่งนี้หน่อยนะ ว้ายออมหลับตา ให้อ่านหลับตา
ไม่กระทบกระเทือนความมั่นคงของตัวเองครับ
ท่านครับ ในอดีตที่ผ่านมาองค์การ เคยมีประสบการณ์ในประเทศไหนบ้างครับที่ใกล้เคียงกับองค์การ
ในเรื่องการ สร้างประเทศหลังจากสงครามยุติลงนะครับหรือกำลังจะมีเนี่ยนะฮะ สหประชาชาติก็ได้ทำมาเยอะนะครับหลังสงครามโลกครั้งหลังสงครามเย็นนะครับเพราะว่าประเทศ สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคง ถาวรนะฮะสามารถร่วมมือกันได้นะฮะสหประชาชาติก็เลยไปทำอะไรได้ ผมดูคร่าวๆนะฮะนี่คิดกันไม่ได้คิดลึกซึ้งเท่าไหร่นะฮะผมดูเขมรนี่ก็คล้ายๆเรื่องนี้นะฮะเพราะเขมรนี่ก็มีปัญหาภายในนะฮะมีหลายพรรคหลายพวกนะแล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศ สมัยนั้น ท่าทีลองไปดูนะฮะลองคิดดูกันแล้วกันฮะอันนี้ยังคิดเรื่อง เพลิน
ครับท่านผู้ชมครับรัฐบาลและเรื่องของการฟื้นฟูประเทศ ประเทศนี้เนี่ย
เออ
เหมือนกับประเทศที่ถูกสาปมาเป็น
เกาหลีใต้เสมอโครเอเชียในฟุตบอลนัดกระชับมิตรนัดที่ 2 เตะกันที่เมืองวอนจู ยาดมตราโป๊ยเซียน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
พบทางออกของปัญหารังแคที่ร้านขายยาด้วยแชมพูยาไนโซโรมีตัวยาคีโทโคนาโซลขจัดเชื้อราบนหนังศีรษะเหตุหนึ่งของอาการคันและรังแคแชมพูยาไนโซโรขจัดรังแคและอาการคันศีรษะมีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบัน
เอากระดาษมาใบเดียว นี่มันหุ้นบริษัทปตท. ลงทุนที่ให้ผลคุ้มค่า คือการจองซื้อหุ้นบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทธุรกิจ
จะเอามา